ก็สวัสดีเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ผมผู้จัดการโจ๊กครับพาพี่น้องมาเบิ่งบ้านครับมารีวิวบ้านให้พี่น้องเบิ่งครับ บ้านหลังนี้อยู่หมู่บ้านบุญรักษาพี่น้อง เป็นทาวน์โฮมนะครับ1ชั้นนะครับ2ห้องนอน1ห้องน้ำเป็นหลังมุมเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวผมพาเข้าไปเบิ่งข้างในตัวบ้านครับ สีส้มพี่น้อง สีส้มแจ่มๆเลยครับ บ้านมือสองรีโนเวทใหม่ครับ อยู่เขตหนองก้างปลาครับทางเข้าอีสเทิร์นซีบอร์ดครับ อยู่บ่อวินเด้อพี่น้องเด้อ บ้านหลังมุมครับ เบิ่งครับทางข้างครับ อันนี้โรงจอดรถครับผม ต่อเติมให้เรียบร้อยครับ บ้านมือสองรีโนเวท ข้างในครับผม นี่แหละครับข้างในก็เฮ็ดให้ใหม่แบบนี้แหละครับเก็บสีเก็บรายละเอียดให้ใหม่ครับพี่น้อง บ้าน2ห้องนอน1ห้องน้ำครับ1ห้องโถง1ห้องครัวจอดรถได้1คันครับ ทั้งข้างบ้านจอดได้อีกครับเพราะว่าเป็นบ้านหลังมุมพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ก็ห้องน้ำครับ มี2ห้องนอนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ ซิงค์เคาน์เตอร์ก็มีครับ นี่ครับ ตู้โชว์ตู้แขวนมีหมดนะครับ หลังบ้านครับต่อเติมให้เรียบร้อยครับ นี่ครับปั๊มน้ำถังน้ำมีหมดครับ นี่ครับโครงหลังคาต่อข้างหลังให้เรียบร้อยมีโปร่งแสงอากาศเข้ามาข้างในได้ครับ ซิงค์ล้างจานนะครับประตูเปิดไปข้างนอกได้ครับ นี่ครับ บ้านมือสองรีโนเวทพี่น้อง สนใจติดต่อสอบถามได้ครับ 0857547680 พิกัดนี่อยู่ หนองก้างปลาครับ ทางเข้าอีสเทิร์นซีบอร์ดครับ ไปอีกทางหนึ่งก็สิเป็นนิคมอุตสาหกรรมรจนะบ่อวินครับผู้ใดเฮ็ดงานอยู่แถวๆนี้อยากได้บ้านนะครับสนใจติดต่อมาได้ครับ นี่ครับเป็นบ้านหลังมุมครับ เงียบๆแบบนี้แหละครับหมู่บ้านบุญรักษาครับ นี่ครับทาวน์โฮมชั้นเดียวครับ2ห้องนอน1ห้องน้ำเป็นหลังมุมครับพี่น้อง นี่เลยครับ เป็นหลังมุมครับ บ่ติดไผครับหม้องนี้ก็จอดรถได้ครับ นี่ครับบรรยากาศ ดีครับเงียบครับ นี่ครับเฮาก็เฮ็ดสีให้ใหม่ครับสีส้มครับแจ่มๆแจ๊ดๆจังซี่ล่ะครับ สีบ่คือไผครับพี่น้อง พี่น้องท่านใดสนใจติดต่อมาได้นะครับเฮ็ดงานอยู่แถวๆนี้ครับนิคมรจนะบ่อวินนะครับ ทางเข้า นิคมอุตสาหกรรมอีสเทิร์นซีบอร์ดนะครับ อยู่หนองก้างปลานะครับผมอยู่บ่อวินครับผม ฝากไว้อีกหนึ่งหลังเลยเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ